คำถามจากคุณลัพดานะคะ ไวรัสในมะละกอระบาดหนักมาก มีอะไรช่วยให้ต้นแข็งแรงสู้กับไวรัสได้บ้างไหม
ไวรัสวงแหวนในมะละกอระบาดมากในพื้นที่ที่ปลูกมะละกอโดยทั่วไปแล้วเนี่ยที่ระบาดก็คือในพื้นที่ที่มีค่าความเป็นกรดด่างในดินเนี่ยประมาณสัก 6.5 5 อะไรเงี้ยจริงๆไอ้ตัวไวรัสตัวนี้ชอบความเป็นกรดขนาดนี้แต่ถ้าเกิดว่าคุณไปปลูกในพื้นที่ที่มีความเป็นกรดเท่ากับ 7.5 หรือ 8 8.5 เป็นด่างเพราะฉะนั้นมะละกอปลูกตรงนั้นน่ะมันจะไม่เป็นโรคไวรัสวงแหวนถ้าคนไหนที่ซื้อไปลองดูนะอันนี้นี่เป็นทฤษฎีงานวิจัยจริงๆก็ยังไม่ได้ลงลึกเพียงแต่
ก็คือเป็นด่างใช่ไหมคะ
observe ด้วยสายตาคุณไปลองดูถ้าคุณซื้อไอ้ตัวแอคซอยไปคุณปรับ pH ได้ 6.5 แล้วคุณอย่าทำทั้งแปลงนะทำประมาณสักต้นหนึ่งหรือแถวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยปรับให้ได้ 8 หรือ 8.5 ใส่ไปแล้วคุณวัดดู แล้วคุณก็ปลูกมะละกอไปแล้วคุณก็จะรู้เลยว่าไวรัสวงแหวนจะไม่เกิดไวรัสวงแหวนเนี่ยมันจะเกิดช่วงไหนช่วงที่มะละกอจะออกดอกคอแรกคอแรกนี่ก็ประมาณถ้าคุณเริ่มปลูกเนี่ยก็ประมาณสักเดือนที่3ย่างเดือนที่4ตรงนี้มันจะเกิดโรคไวรัสวงแหวนแต่ถ้าสภาพแวดล้อมของเขาก็คือดินนี่มีความเป็นด่างโอกาสที่จะเกิดไวรัสวงแหวนนี่น้อยมากไปลองดูนะอย่าไปทำทั้งแปลงนะแล้วตอบให้ผมทราบด้วยว่าทำแล้วได้ผลขนาดไหน
ให้ลองจากเล็กๆก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวมาคอมเมนต์บอกนะคะว่าลองแล้วผลเป็นยังไงบ้าง
ครับ ครับ